ยินดีต้อนรับสู่ป่าสนเหมืองแร่สถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามและเงียบสงบตั้งอยู่ใกล้กับชุมชนบ้านห้วยยางตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากชุมชนบ้านห้วยยางคุณสามารถเดินทางไปยังป่าสนเหมืองแร่ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ขับรถประมาณ 15 กิโลเมตรเท่านั้น ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่งดงามของป่าสนล้อมรอบด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามและอากาศบริสุทธิ์ อ่างเก็บน้ำคลองช่องลมสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามและเงียบสงบ จากชุมชนบ้านห้วยยางคุณสามารถเดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำคลองช่องลมได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ขับรถประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้น ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่งดงามของอ่างเก็บน้ำคลองช่องลมล้อมรอบด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามและอากาศบริสุทธิ์เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจและทำกิจกรรมกลางแจ้งและเพลิดเพลินกับความสงบและธรรมชาติที่นี่